สวัสดีครับวันนี้ผมเทน Review Ventures อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายว่าทำไม PS5 ถึงขาดตลาด หลายๆคนก็อาจจะเห็นกันแล้วนะครับ ที่ไม่ใช่สายคอนโซลมันมีหลายปัจจัยมากนะครับ กับเจ้าตัว PS5 นะครับที่เรา PS4 มาวางนี้ก็เพราะว่า PS5 ยังไม่ขาย หรือว่าเรายังไม่ซื้อมาไม่ได้นั่นเองนะครับเราก็ตัว PS4 นะครับมาให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ผมก็เล่น PS4 อยู่นะครับ ก็รอ PS5 ขายตามตลาดปกติอยู่เหมือนกัน ซึ่งไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เพราะว่าของผมเนี่ยรอเกมออกนะครับ ซึ่งเกมที่ผมอยากเล่นตัว PS5 เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่าเราผมรอก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่รีบเนี่ยนะครับ ก็อาจสงสัยว่าอ้าวทำไมไม่มีล่ะ นี้จะมาบอกนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ เหตุเริ่มต้นนะครับ ก็มาจากตัวเซมิคอนดักเตอร์ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในทุกอุปกรณ์เลยนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว CPU RAM SSD การ์ดจอตัวประมวลผลนะครับ everything นะครับ มันจะทำมาจากพวกนี้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขาดตลาดต้องบอกว่ามันขาดมาก่อนที่จะมีกระแส Bitcoin Fever มาสักพักก่อนหน้านี้ช่วงแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่เรามีข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะมี RTX 30 Series เนี่ยเปิดตัวในไทยใช่ไหมครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็เริ่มมีกันแล้วนะครับว่าของมันเริ่มขาดนะครับ ตอนจองกันเนี่ยนะครับ คนก็แบบโอ้โหกระหน่ำกันจองของหากันเรียกซึ่งนั้นเนี่ยราคามันยังแบบปกติอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย Bitcoin มันก็แค่ส่วนหนึ่งของทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันลากมาจากโควิดก่อนอันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งพนักงานไม่พอนะครับ supply มาได้อย่างลำบากนะครับ เนื่องจากการแบบว่าโควิดเนี่ยต้องมีการกักตัวนะครับ การขนส่งต่างๆนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เห็นมันมีคลองสุเอซอีกนะครับที่เรือเหมือนกันอีกนะครับหรือไต้หวันเกิดภัยแล้ง ซึ่งธุรกิจโรงงานตัวนี้เนี่ยที่ทำเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยต้องใช้น้ำในการที่จะผลิตของพวกนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ไหนจะมีโรงงานไฟไหม้อีกนะครับ ซึ่งต้องบอกครับว่าปี 2 ปีนี้เนี่ยมันคือ ความซวยระดับขั้นสุดนะครับของวงการนี้เนี่ยที่มันมาแบบรวมกันอยู่ในปีเดียวเลยนะครับแล้วทีนี้นะครับพอมันเกิดการที่เราต้องกักตัวนะครับ ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านนะครับ work from home นะครับต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการที่จะโน้ตบุ๊ก PC คอมประกอบพวกนี้ในการที่จะมาใช้งานนะครับ ความต้องการก็สูงขึ้นตามไปอีกนะครับ ทุกอย่างเนี้ยมันสูงขึ้นตามไปหมดเลยนะครับ ต้องบอกครับว่าก่อนหน้านี้โน้ตบุ๊กเนี่ยคนก็ไปซื้อกันเต็มเลยจากที่นักเรียนนักศึกษาต้องใช้โน้ตบุ๊กในการที่จะ work from home หรือว่าเรียนจากที่บ้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปซื้อกันอีกนะครับต่อมาก็มีการทำงานคนทำงานก็ไปซื้อก็ต้องซื้อมาอีกนะครับก็เห็นว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ขึ้นราคากันด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าฝั่ง PlayStation ก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ไปด้วยครับเนื่องจากของมันขาดนะครับ supply ไม่พอจากที่ผมบอกไปก่อนอันนี้ครับว่าทุกอย่างมันมารวมอยู่ในปี2ปีนี้หมดเลยนะครับทำให้ตัว PS5 เนี่ยนะครับมีการผลิตที่ต่ำเนื่องจากของขาดนั่นเองนะครับผม AMD เนี่ย supply ทั้งสองค่ายนะครับซึ่งก็คือทั้งตัวที่เป็น Xbox แล้วก็เป็นตัว PlayStation นะครับซึ่งว่าของเขาแรงจริงๆนะครับผม ซึ่งนะครับเจ้าตัว PS4 เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นที่น่าจับจองเพราะว่ายังมีขายอยู่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่รีบนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปทำออกมาคลิปหนึ่งว่า PS4 เนี่ย ยังน่าซื้ออยู่ไหมในยุคนี้นะครับผมจากวิกฤตที่เห็นมานะครับก็ต้องบอกครับว่าผู้ผลิตนะครับก็ พยายามเต็มที่แล้วนะครับที่ผมได้ไปคุยกับหลายๆเจ้ามาครับคือเขาพยายามเต็มที่จริงๆแล้วที่เขาจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับของอย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันนะครับแต่ว่าหน้าครับคือมันก็ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับในการที่จะซื้อการ์ดจอเพิ่มหรือว่าซื้อ PS4 ไปขายต่อนะครับผมซึ่งสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือไม่สนับสนุนคนที่ไปขายเกินราคามากเกินไป นะครับแล้วก็ซื้อจากทางที่เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับในไทยประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า PS5 ทำไมยังไม่มาสักทีนะครับหรือมีขายน้อยนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้สำหรับการแนะนำวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Review Ventures นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากผมสวัสดีครับ